บันทึกรักบันทึกไลฟ์สวัสดีค่ะ วันนี้โปรจะพาไปเที่ยวแบบประหยัดงบนะคะ เพราะว่าประเทศไทยมีที่เที่ยวเยอะมากค่ะ วันนี้จะเอาใจฝรั่งด้วยการพาไปเที่ยวเมืองเก่าอยุธยา แหล่งนครวัดมากมาย และเนื่องจากว่าอยู่ที่เนเธอร์แลนด์เจฟเป็นคนดูแลโปรนะคะ ครั้งนี้มาที่ประเทศไทยโปรจะเป็นคนดูแลเจฟค่ะ ด้วยการพาเที่ยว ด้วยการนั่งรถไฟจากกรุงเทพไปอยุธยาเพียงคนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ เย้เย้ และแล้วเราก็มาถึงวัดแรกนะคะ วัดชัยวนาราม จะมีค่าเข้านะคะสำหรับคนไทย สิบ บาท แต่สำหรับต่างชาติ ห้าสิบ บาทค่ะ ที่นี่อากาศร้อนมาก แนะนำให้เพื่อนๆมาช่วงที่ฤดูหนาวนะคะ ถ้าอากาศเย็นนิดนึงจะดีมากเลยค่ะ ที่โปรแนะนำให้ทุกคนมาในช่วงที่อากาศเย็น เพราะว่าที่นี่มีให้เช่าชุดไทย แต่งถ่ายรูปสวยๆในราคาไม่แพงเลยค่ะ แต่ว่าเนื่องจากอากาศร้อนมาก พวกเราก็เลยเข้ามาชมกันเฉยๆนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆที่เดินผ่านพวกเราคือสวยมากเลย และนี่แหละค่ะ วัดชัยวนาราม วัดที่มีอายุเก่าแก่มากกว่า สามร้อย ปี ในจังหวัดอยุธยา วัดดูเก่าและขลังมากๆเลยนะคะ เนื่องจากว่าในสมัยก่อนวัดนี้เคยถูกเผามาก่อนนั่นเองค่ะ แต่ว่าในสมัยเราปัจจุบันก็ยังคงเปิดให้เข้าชม ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนไทยและคนต่างชาติ เจฟชอบเที่ยววัดมากๆเลยล่ะค่ะ ตอนแรกเจฟขอให้โปพาเที่ยววัดในกรุงเทพ แต่โปคิดว่าจะเที่ยวทั้งทีก็อยากให้คุ้มๆไปเลยค่ะ เพราะโปอยากให้เจฟได้อวดประเทศไทยให้กับชาวโลก คนในยุโรปได้เห็นว่าที่ไทยนั้นสวยและมีอะไรที่มากกว่า อาหารดีๆ สายไฟในกรุงเทพ และผู้คนที่พลุกพล่าน เพราะต่างจังหวัดในประเทศไทยสวยทุกจังหวัดเลยล่ะค่ะ และแปลกแต่จริงนะคะ การเที่ยวในต่างจังหวัดนั้นง่ายและปลอดภัยสุดๆเลยค่ะ เพราะการมาเที่ยวอยุธยานั้นเราสามารถนั่งรถไฟค่ะ มาจากสถานีกลางบางซื่อ มาลงที่สถานีรถไฟอยุธยา นอกจากนี้แล้วพอถึงอยุธยาก็สามารถเช่ารถจักรยานนะคะ เช่ารถมอเตอร์ไซค์หรือเช่ารถยนต์ เที่ยวไปในเกาะกลางนะคะ หรือว่ารอบๆได้สำหรับคนที่ไม่ชอบขับรถก็ยังมีง่ายกว่านั้นอีกนะคะ คือเราสามารถเหมารถตุกๆได้ในราคาประมาณ หนึ่งพัน บาทค่ะ เที่ยวแบบจุกๆทั้งวันไปเลยนะคะ ส่วนตัวโปเองนะคะ กะว่าจะพาเจฟมาเที่ยวแบบช้าๆค่ะ ก็เลยพานั่งสองแถวรอบเมือง ใกล้ไกลแค่ไหนก็ราคาคนละ สิบ บาทค่ะ และต่อวินมอไซค์คนละ สิบห้า บาท ซึ่งการเที่ยวแบบนี้ทำให้โปรู้สึกประทับใจผู้คนในเมืองอยุธยามากๆเลยค่ะ ผู้คนถามไถ่และให้ความช่วยเหลือพวกเราดีมาก การเจอผู้คนน่ารักน่ารักในสถานที่ท่องเที่ยวทำให้เป็นการเริ่มต้นเที่ยวที่ดีมากๆเลยล่ะค่ะ แต่สำหรับคนที่ไม่ชอบรออะไรนานๆนะคะ หรือไม่อยากเหมารถก็สามารถนั่งรถตุกๆค่ะในราคา สองร้อย บาทนะคะ ไปเที่ยวแค่ขาไปค่ะ ส่วนขากลับก็ค่อยนั่งรถตุกๆอีกรอบหนึ่งก็ได้ค่ะ เราไม่ต้องเหมาทั้งวันก็ได้นะคะ ในราคาเพียงแค่ สองร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ราคาค่ารถก็จะแตกต่างกันไปตามระยะทางนะคะ พวกเราเดินชมวัดกันได้แค่แป๊บเดียวนะคะ ลมก็แทบจับกันเลยล่ะค่ะ เพราะว่าอากาศร้อนมากๆ ถึงขนาดว่าต้องนั่งพักดมยาดมกันตลอดทางตลอดวัดเลยล่ะค่ะ จากประสบการณ์เที่ยวอยุธยาครั้งแรกของโปรนะคะ โปรแนะนำได้ว่าให้เพื่อนๆมาในช่วงเช้าหรือตอนอากาศเย็น หรือไม่อย่างนั้นนะคะ ก็เช่าเอ่อโรงแรมนอนที่นี่สักหนึ่งคืนหรือสองคืน และออกเที่ยวแค่ตอนเช้ากับตอนเย็นก็พอค่ะ สวยและอากาศจะดีกว่านี้มาก ถ้าโปมีประสบการณ์มาก่อน ถ้าโปเคยเที่ยวที่นี่มาก่อน โปก็จะพาเจ๊พักที่นี่ค่ะ แต่ว่าพรุ่งนี้โปมีงานวันจันทร์นะคะ เราต้องรีบกลับกันแล้วค่ะ
Yes.
และนี่คือประสบการณ์พาต่างชาติเที่ยวง่ายๆใกล้กับกรุงเทพนะคะ ชมเมืองสวยๆ สองคนราคาไม่ถึงพันกลับไปพร้อมกับความประทับใจจากไทยแลนด์ ซึ่งสำหรับพี่ๆที่อยากชมดูวัดเต็มๆนะคะ โปรแนะนำให้กดไลค์กด Subscribe ช่อง Just Driving เจ เค ของเจฟค่ะ เราจะมีอัปโหลดคลิปเต็มเร็วๆนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้โปขอลาไปด้วยสีของขนมชั้น ไม่ใช่สีท้องฟ้านะคะ หมายถึงสีผิวเจฟอะค่ะ หลังจากที่โดนแดดก็ออกมาในสภาพนี้เลยค่ะ น่าสงสารมากๆเลย